สิหดหัว
อืมไว้ไว้
อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆเอายกขันแม่สิพาเว้า ยกขันขึ้นยกแต่ขันนั่นน่ะเออ
นะโมนะ
นะโมตัสสะว่า
นะโมตัสสะภะ
ตั้งนะโมตั้ง
นะโมตัสสะ
คะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ่านะโม
เอาใหม่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สามเทื่อ
สามเทื่ออีกอีกเทื่อหนึ่งอีกสองเทื่อ นะโมคือเก่าแหละ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะอีก
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
ทธัสสะ
อืม
อืม บัดนี้ลูกกัน ขอขมาพ่อแม่เด้อ ขอเว้าได้ไหม
มื้อนี้ ลูกมาขอขมาพ่อแม่
ลูก เออ
มันก็เป็นหนึ่งสองสาม
นี่ลูกมาขอขมาพ่อแม่ ลูกแต่งขันขอขมาพ่อแม่
เป็นอย่างไร
นะ
กายกัมมัง
อืม
วาจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโทโส
อืม ลูกขอขมา
ลูกขอขมา
เออ
พ่อแม่
พ่อแม่ โทษกรรมใด
โทษกรรมใด
ความผิดใด
ความผิดใด
ที่ลูกได้
ที่ลูกได้พลั้งเผลอ
พลั้งเผลอ สติไป
สติไป
ด้วยกายก็ด
ด้วยกายีก็ดี
วาจาก็ดี
วาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ขอให้คุณพ่อคุณแม่
ขอให้คุณพ่อคุณแม่
อโหสิกรรมให้ลูกด้วยเถิด
อโหสิกรรมให้ลูกด้วยเถิด
อ้าวกราบลง เออเอากราบดีๆกราบพ่อก็กราบดีๆอ่ากราบลงเออ
เออ
สามกาบ
อืม
พระเงินสามล้านมาเลยมันไหน
เออ กราบดีๆเป็นลูกรักกราบดีๆ อยู่ดีมีแฮง
แพนด้ามันพาเอามือ
อืมนายกขันมาแม่บอกพ่อหับขัน
มัน คันขึ้น
เออหับขันกับลูกแล้วขอให้ลูกอยู่ดีมีแฮงเด้อเฮ็ดหยังก็ให้ลูก
อืม
ประสบผลสำเร็จเรียนให้เก่งบอกได้ใส่ฟังบัดนี้นะเนี่
ใส่มาใส่ก็ให้รักเป็น
ยไอ้ฮุกมาขอขมาพ่อแม่เด้อนี่เด้อ
แพง
เอาน้ำมาหดมือให้พ่อก่อน
มันเป็น
ตักใส่จอกนะโอมาตรง
อ้าวขึ้นมา
เอาเจ้าย่อเองเลยพ่อสิไปย่อซอย เออ ปีใหม่ลูกขอล้างสงพ่อเด้อ ทำไม
แม่
เด้อปีใหม่ อีแม่กับลูกขอล้างทรงพ่อเด้อขอขมาต่อพ่อเด้อขอให้พ่ออยู่ดีไม่แห้งเป็นพ่อเป็นผัวที่ดี
นี่มันคนยืนนำมา
อายุมั่นคนยืนสุขภาพแข็งแรง อ่ะนั่งนั่งนั่ง
อืม อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน
สุขภาพแข็งแรง อืม
เกิดมาทำมานี้ก็ทำมาค้าขึ้นค้าขายก็ให้มีเงินมีทองมีกำไร
อืม นั่นดิแล้วเลยดิ
อืม
ยากเพียงปีหนึ่ง เธอหนึ่งเธอเดียวเจ้าก็ได้นี่ ได้แล้วนี่
สามล้านได้เลยเด้
ได้สามล้านได้นี่ลูกชายมาขอขมาพ่อแม่นี่ ลูกชายล่ะมาขอขมาพ่อแม่ได้นี่ได้นี่เออบ๊ายบาย